สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนไล่อากาศตลับหมึก Epson รุ่น L3250 เนื่องจากปริ้นแล้วสีไม่ออกครับ อันนี้สีชมพูหายไปทั้งเส้นเลยไม่มีเหลือเลยนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดคีนหัวแล้วก็ไม่สามารถ ใช้ได้นะครับ ให้เราต้องล้างเราต้องไล่อากาศตลับหมึก นะครับ ตัวนี้เราทำการเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้คลิปเปิดตรงนี้ได้สอนไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเปิดเครื่อง เปิดเครื่องให้ตลับมันวิ่งมานะครับ ออกมาก่อน เพื่อที่จะ ดันออกมาได้แล้วก็ปิดไว้นะครับ วิธีการเปิดฝาตัวนี้ก็ไม่ยาก มันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับ นิดเดียวตรงนี้ ให้เราดัน หาอะไรดันนะครับ ขึ้น ครับแล้วก็ เห็นกันหรือเปล่านะครับ ก็เลื่อนมาทางขวานะครับ เราก็จะมาดูตลับหมึก ในการปลดล็อก ขึ้นมา เห็นไหมครับ ตลับสีดำก็ไม่เข้าปกติเราต้องมีเต็มตลับ นี่เป็นสาเหตุให้ หมึกไม่ออกนะครับ ถึงจะคีนกี่รอบก็จะไม่ออก แล้วก็ทำการดูดนะครับ หมึกเก่าก็เทใส่ตลับได้นะครับ อันนี้ เราจะทำให้ดูโดยที่ยังไม่เทฮะไว้ทำทีหลัง นะครับ ตัวลิงน็อต ดูดให้หมด คือที่ถูกต้องมันต้องมีน้ำหมึกเต็มตลับ ถ้าไม่เต็มก็คือหมึกจะไม่ออก ตรงนี้เป็นเทสมาสีชมพู ไม่ออกเลย แต่อีกไม่นานสีอื่นก็จะไม่ออกตามนะครับ เราต้องทำไปทีเดียวทั้งหมดเลยทีเดียว นะครับเอาให้เต็มตลับ ครับพอเต็มแล้วเราก็ทำการใส่ไว้เหมือนเดิม รุ่นนี้ไก่ก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน็อตนะครับ เอียงจากด้านขวาเข้าไปก่อน กดล็อกกำลังแก๊กนะครับ ก็เป็นอันเสร็จตรงนี้ แล้วก็ปิดฝาลงมาเหมือนเดิมได้ นี่ก็ทำการล้างหัวนะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องแล้วรอไฟกระพริบหายก่อนนะครับ ตรงนี้ เมื่อหายแล้วนะครับ เราจะล้างหัวด้วยการกดปุ่ม stop นะครับ ตรงน้ำหมึกตรงนี้ ค้างไว้ จนกว่าจะมีเสียงแล้วไฟกระพริบก็ปล่อยมือนะครับ รอจนเสร็จแล้วก็ค่อยเป็นเทส ครับเมื่อล้างหัวเสร็จแล้วนะครับ ไฟก็หายกระพริบนะครับ แล้วก็ทำการปิดเครื่อง เราจะ test หัวนะครับ ไม่ได้ต่อจากคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ test หัวง่ายๆ ไม่ต้องเสียบคอมพิวเตอร์ กด ปุ่มขวามือครับ ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม power นะครับ พอไฟติดปล่อยปุ่ม power นับไป 5 วิครับ แล้วปล่อยปุ่มด้านขวานะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็หมึกออกเรียบร้อยนะครับเป็นอันจบงานนะครับตัวนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการชมคลิป